สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการเก็ง airdrop นะครับของโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ Fuel Network นั่นเองนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าที่ผมมาสอนเก็งในคลิปนี้นะครับ ไม่ได้การันตีว่าเราทำทุกๆอย่างไปเนี่ยจะได้ airdrop 100%ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมีทั้ง 2 แบบก็คือข้อที่1นะครับมีโอกาสได้ airdrop แล้วก็อันที่ 2 ก็คือไม่ได้ airdrop นะครับแต่ว่าคลิปนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยFuel Network เนี่ยนะครับเราเก็ง airdrop เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวของtestnet version นะครับก็คือเวลาทำธุรกรรมหรือว่ากิจกรรมใน network เขาเนี่ยนะครับคือมันต้องใช้เหรียญเวอร์ชัน testnet นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียค่าแก๊สจริงเนาะก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือต้นทุนในการทำเนี่ยฟรีนั่นเองนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับถ้าใครมีเวลานะครับสามารถเข้ามาทำได้นะครับโอเค ประมาณนี้ก็คือฟรีเนาะตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของ Fuel Network นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะสอนทำในเบื้องต้นก่อนนะครับหรือว่าทำในสิ่งที่ควรจะทำก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ยมีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เยอะๆเลยนะครับหรือว่าอยากจะเจาะลึกเลยนะครับเข้าไปในส่วนของ Ecosystem เขาเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่า EP ที่2เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ EP ที่1 EP นี้นะครับก็จะเป็นตั้งแต่การติดตั้ง wallet นะครับให้เราเนี่ยมาทำการดาวน์โหลด Fuel Wallet ก่อนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่างๆ แล้วก็ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำตามผมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาที่เว็บตัวนี้นะครับ wallet Fuel Network นั่นเองนะครับ แล้วก็มากดที่ install Fuel Network ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วกดที่ get ตัวนี้นะครับ แล้วกดที่ add extension นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เพิ่มมาแล้ว จากนั้นนะครับเราก็มาสร้าง wallet นะครับเหมือนพวก MetaMask ทั่วไปเลยนะครับอันนี้ก็กดที่ create new wallet นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครสร้างแล้วก็จะกดตัวนี้นะครับ อันนี้กดที่ create new wallet เนาะกดตัวนี้ จากนั้นก็กดที่ I agree นะครับ แล้วกดที่ next จากนั้นนะครับก็จะมี seed นะครับ seed มาให้เรา 12 คำนะครับ ให้เราจดลงไปนะครับโอเค อันนี้ผมก็จะจดนะครับ แล้วกดเช็คถูกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ผมจดก่อนละกันเนาะตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่จด seed เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดต่อไปเนาะนะครับ เขาจะมีให้เรากรอก seed หนึ่งรอบนะครับ ทั้ง 12 คำเลยนะครับ แล้วก็พอกด next step เนี่ยนะครับ ก็จะมาในหน้านี้นะครับ ให้ create password นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะจากนั้นก็กดที่ตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็สร้าง wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ extension เนาะแล้วก็สามารถเปิดการมองเห็นได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี Fuel Wallet นะครับขึ้นมาโชว์ตรงนี้แล้วนี่ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่ทำการ install นะครับ Fuel Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมา claim Tesnet token นะครับเพื่อทำการเอาไปใช้งานนะครับใน ตัวของแพลตฟอร์ม Ecosystem เขานะครับ ก็คือ SwaySwap แล้วก็ Swaylend นั่นเองนะครับ ก็มาที่เว็บตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ Fuel Faucet นะครับ ก็กดเข้ามาเลยนะครับ มันจะมีทั้ง Beta 2 แล้วก็ Beta 3 นะครับ อันนี้ผมแปะไว้ทั้ง 2 ลิงก์เลยเผื่อว่าใครเคลมอันที่ 2 ไม่ได้นะครับ สามารถกดอีกลิงก์หนึ่งเพื่อมาเคลมอันที่ 3 ได้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาที่ Fuel Wallet นะครับ แล้วก็ copy นะครับ address เรานะครับ แล้วก็มาวางช่องนี้จากนั้นกดที่ I'm not robot นะครับ แล้วกดที่ Give Me ETHER ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถดูนะครับ ดูตัวของ Fuel Token นะครับ ตัว Token ที่เขาจ่ายให้เราเนี่ย ที่ Explorer ได้ นี่นะครับ Asset ID เนาะ แล้วก็โอนมาให้เราละ 0.5 Ether นะครับ ก็กลับมาที่หน้านี้เนาะ แล้วก็ดูในส่วนของ Fuel Wallet นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราได้ Ethereum นะครับ 0.5 Ethereum มาแล้วนะครับ ไม่ได้เป็น Ethereum จริงเนาะ จะเป็น Ethereum ปลอมนะครับ ที่อยู่ในเวอร์ชัน Testnet นะครับ ไม่สามารถเอาไปใช้จริงได้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เราจะมาเช็คกระเป๋าหรือว่า Account เราก่อนนะครับ ว่า Account เราใช้งานได้ไหมหรือว่าโอเคไหมนะครับ ให้มาที่Fuel Wallet ในหน้านี้นะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้ามาเลย แล้วก็มาที่ for developers ตัวนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ connecting นะครับ จากนั้นเราก็กดที่ connect wallet ได้เลยครับ ก็กดที่ next แล้วก็กดที่ connect นะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ กดที่ check connection นะครับ กดแล้วนะ ก็เลื่อนมาข้างล่างอีกนะครับ แล้วก็มาหน้าต่อไปนะครับ มาที่ account แล้วก็กดที่ get account ตัวนี้ กดให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ จากนั้นนะครับ ก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดที่ get current account นะครับ โอเค เรากดที่ asset นะครับ จากนั้นนะครับ ก็กดที่ transfer อีกรอบหนึ่งโอเค แล้วก็กดที่ approve เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วกดที่ get access แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วกดที่ add asset นะครับ แล้วกดที่ add asset มาที่หน้านี้นะครับ network นะครับ แล้วกดที่ get network ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่ sign message นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จริงๆ บางคนเขาก็ไม่ทำกันอะจริงๆนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครกดแล้วมันแบบติดติดขัดขัดหรือว่าไม่ได้นะครับ จริงๆ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าการที่เราทำเนี่ยคือเราทำเพื่อต้องการเพิ่ม transaction นะครับในตัวของหลังบ้านนะครับ เผื่อว่าจะได้ airdrop เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ทำไปเนาะอันไหนที่มันทำไม่ได้นะครับ หรือว่ามันติดขัดอะไรประมาณไหนเนี่ยก็ไปปล่อยมันไปนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อขั้นตอนตรงนี้ทำเสร็จแล้วเนาะเราก็ จะมาที่เว็บไซต์นะครับ SwaySwap นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมจะแปะไว้ให้นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ก็กดที่ Launch App ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดที่ Connect Wallet นะครับ แล้วก็กดที่ Next แล้วกดที่ Connect นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะจ่าย faucet มาให้เรานะครับ ก็กดที่ Add Asset นะครับ นี่เขาจะให้เรามา 2 ตัวนะ จะมี Ether กับ DAI 2 ตัวนี้นะครับ ก็กดที่ Add Asset ได้เลย โอเค แล้วก็กดที่ Mint Asset นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อย่าลืมกด approve นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กดที่ I have read and understand ตัวนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นกดที่ get swapping นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะพาเรานะครับมาที่ในหน้านี้ นะครับผม ซึ่งก็จะ มี 2 ตัวที่เราต้องทำนะครับ ก็จะเป็นพวก swap แล้วก็ pool นะครับ ตอนนี้นะครับเขาให้เหรียญเราฟรีมาเนาะ ก็จะมี 0.5 S Ether นะครับ แล้วก็ 500 DAI นี่นะครับ ที่เรากดบินเมื่อกี้ในหน้าเมื่อกี้นะครับ เขาให้เรามาฟรี นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้ใน testnet นะครับ ไม่สามารถโอนไปใช้จริงได้นะครับ จากนั้นครับเราก็ swap นะครับ swap กลับไปกลับมาประมาณสัก 2-3 รอบนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผม swap จาก S Ether เนี่ยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ใน balance ผมมี 0.5 นะ ผมจะ swap สัก 0.15 แล้วกัน โอเค แล้วก็กดที่ swap ตัวนี้นะครับ approve รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นสถานะไป swapping อยู่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ สถานะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ swap เป็น DAI เรียบร้อย จากนั้นนะครับเราก็ สลับกันนะครับ swap กลับบ้างนะครับตอนนี้ผมมี 715 DAI นะครับ จากการที่ swap S Ether เมื่อกี้ขึ้นมานะครับ ก็จะ swap DAI กลับไปเนาะ สักเท่าไหร่ดี 200 อ่ะ 200 DAI แล้วกัน แล้วกดที่ swap แล้วกดที่ approve ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถกลับมาทำได้ในวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 2-3 รอบได้นะครับ แล้วก็ pool นะครับ pool ตัวนี้มาที่ pool แล้วก็กดที่ add liquidity นะครับ จากนั้นก็ กรอกไปนะครับ เราจะเพิ่ม liquidity เท่าไหร่นะครับ ก็ตามใจชอบเลย ผมจะเพิ่มสัก300แล้วกัน200 ดีกว่า 200 นี้คำนวณจาก DAI เนาะนะครับ ก็จะใช้ ether ประมาณ นี้นะครับ แล้วก็กดที่ add liquidity นะครับ แล้วกดที่ approve เหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเรา add liquidity ไปแล้ว เราสามารถ เราจะถอนก็ได้นะครับ ถอนลองถอนดูนะ ลองถอนสัก 0.05 โอเค กดที่ remove liquidity คือที่ต้องทำแต่ละกระบวนการให้ครบเนี่ย เพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าทางเจ้าของโปรเจกต์เนี่ย หรือว่าทาง developer เนี่ย เขาจะ tracking จากอะไรนะครับ เวลาเขาจะแจก airdrop อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็คนที่เขาเก็ง airdrop เขาก็ทำให้ครบอะนะครับ อย่างเช่น swap เนี่ย ก็ swap ไปกลับทั้งหมดเลย อย่างเช่นมีสัก 5 เหรียญอะไรเงี้ย ก็ swap ไขว้เลยนะครับ ก็ swap ไปนั่นไปนี่ไปทั้งหมดอะนะครับ คือเอาให้ชัวร์ว่าโอเค สมมติถ้าเกิดว่าเราทำ transaction ประมาณเนี้ย ก็น่าจะติดนะครับ น่าจะติดที่มีโอกาสได้ airdrop อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนาะ ทั้ง swap แล้วก็ pool นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกลับมาทำซ้ำนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย อาทิตย์ละ 1 ครั้งก็ยังดี นะครับ เพราะว่าเราจะได้มี transaction เพิ่มเข้ามา ในตัวของ หลังบ้านเรา นะครับ อย่างนี้ อย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็มี transaction เพิ่มขึ้นมาแล้ว ใช่ไหม คือผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็น่าจะนับจาก transaction แหละว่าเรามี interact กับDApp ของเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็สามารถเอาไปคำนวณในเรื่องของปริมาณที่จะให้ airdrop ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยเนาะ ในส่วนของ SwaySwap เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ อีกหน้าหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องทำก็คือSwaylend นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาเนาะ จะเจอกับหน้านี้นะครับ แล้วก็กดที่แอปตัวนี้นะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ จะมี Dashboard นะครับ แล้วก็ Faucet นะครับ ให้เรามา Connect Wallet ก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วกดที่ Fuel Wallet นะครับ กดที่ Next แล้วกดที่ Connect ได้เลย โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มาที่ Faucet ก่อนนะครับ คือตอนนี้ไอตัวของ Dashboard เนี่ยมันจะมีให้เราทำการ Deposit นะครับ หรือว่าการเพิ่ม Supply ไปเนาะ ก็จะมี Sway นะครับ Ethereum Compound Bitcoin Chainlink นะครับ Uniswap อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่มีเหรียญนะครับ เราต้องมาที่ Faucet ก่อนเพื่อเอามามิ้นเหรียญพวกนี้นะครับ แล้วก็นำมาทดสอบในหน้า Dashboard นั่นเองนะครับ ให้เรามาที่ Faucet ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มิ้นทุกตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายมิ้นทุกตัวเลยนะครับ โอเค ก็เริ่มนะครับ โอเคนะครับ ได้มา1 Ethereum เนาะ บวกกับตอนแรกที่มินเมื่อกี้นะครับ มิ้น Bitcoin Address เรียบร้อยนะครับ เมื่อมินเสร็จเรียบร้อยนะครับไอตัว Ethereum เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมินได้แบบคิดว่าน่าจะไม่จำกัดนะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นเหรียญ main ของเขาเนาะนะครับ ก็ มินทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาที่ในหน้าแรกหน้า dashboard นะครับ จากนั้นเนี่ย เขาจะให้เราเพิ่มนะครับจะมี 2 ตัวนะ จะมี deposit กับ borrow นะครับ ก็เมนู deposit เนี่ยให้เรามา supply นะครับ USDC ก่อนอันดับแรกตอนนี้เรามีในระบบนะครับ300 ที่เรามินเมื่อกี้นะครับ ผมเพิ่มไปสัก 200 แล้วกัน200 นะครับ กดที่ supply ได้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะ เพราะว่าไม่ได้เป็นเงินจริงอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เขาก็ให้เราเนี่ยทดลองระบบเฉยๆว่าใช้ได้หรือเปล่าอะไรแค่นี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ เพิ่มนะครับตัวของ USDC ไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมก็มาเพิ่มทุกตัวเลยนะครับ ทั้ง Sui Ethereum Compound Bitcoin Chainlink นะครับ Uniswap ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะบวกไปเท่าไหร่ อันนี้ผมเอาสัก 2 แล้วกัน Supply แล้วก็กดที่ Approve โอเค Ethereum นะครับ ตอนนี้มี 1 เอาไปสัก 0.5 แล้วกันFaucet Fee นะครับ ต่อมา Compound มี 5 เอาไป 3 แล้วกัน ก็ตอนนี้นะครับเหมือนตัวของ Chainlink นะแล้วก็ Uniswap นะครับ จะยังไม่สามารถเพิ่ม Supply ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเต็ม นะครับ มันเต็มเนาะก็คือ เนี่ยsupply cap แล้วก็ total supply นะครับ เต็ม 200,000 นะครับ อันนี้ก็ 200,000 แต่ว่า Bitcoin กับ พวกนี้นะครับยังไม่เต็มเนาะนะครับ สามารถมาเพิ่มได้ แต่ว่า 2 ตัวข้างล่างเนี่ย Chainlink กับ Uniswap เนี่ยเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะก็ ทิ้งไว้แค่นี้แหละนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเพิ่มทั้ง 3-4 ตัวที่พอจะเพิ่มได้แล้วนะที่ผมเพิ่มได้ตอนนี้ก็จะมี Sui นะครับEthereum นะครับ Compound แล้วก็ Bitcoin นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปที่หลังหรือว่าลองเพิ่มได้แล้วเพิ่มนะครับ เพิ่มได้ก็เพิ่มไปนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็มาที่ต่อมานะครับ หลังจากที่ Deposit หรือว่าเพิ่ม Supply เหล่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากดที่ Deposit มากดที่ Borrow นะครับ Borrow นะครับขออภัยนะครับ ก่อนที่จะ Borrow เนี่ย มา Deposit ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถอนสักตัวหนึ่งออกมานะครับ สักตัวไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมถอนตัวนี้แล้วกัน Compound นะถอนมาสักหนึ่ง ถอนมา1นะครับ แล้วก็ withdraw ตัวนี้ จะจริงๆจะไม่ถอนก็ได้นะครับ แต่ว่า ถอนนะครับเพื่อที่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้ withdraw ในตัวของ ตัวนี้แหละนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ borrow นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมเนาะ borrow USDC ตอนนี้ผมมี 900 กว่า ผมให้ไป 500 เอากดที่ borrow ตัวนี้ กดที่ approve นะครับ อันนี้ปิดไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการทำ อะไรต่างๆหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ deposit นะครับ การ supply เหรียญต่างๆ แล้วก็การ borrow นะครับ ทดลองทั้งให้ยืมนะครับ แล้วก็ถอนออกมาเนาะ แล้วก็ให้ยืมนะครับ เมื่อจบไปหน้านี้นะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันก็หมดแล้วนะครับ อันนี้พูดจริงๆ มันก็หมดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว นะครับ แค่มี interact กับ SwaySwap แล้วก็ Swaylend นะครับ Swap token นะครับผม แล้วก็ provide liquidity นะครับ remove some liquidity นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็มา join social media นะครับ ก็คือในส่วนของ Twitter เนาะ แล้วก็ Discord นะครับ Twitter ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ ติดตาม Twitter เขาได้นะครับผม แล้วก็ Discord นะครับ Discord ก็กดที่ใต้คลิปนี้เหมือนกัน เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ ก็กดมาที่ Twitter เขานะครับ แล้วกด follow ให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดที่ Link Tree ตัวนี้ นี่ จากนั้นนะครับ มันจะมีเว็บไซต์นะครับ blog Discord นะครับ GitHub นะครับ documentation นะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปดูเนาะ สิ่งเราจะทำตอนนี้ก็จะเป็น Discord นะครับ จากนั้นก็กดที่ continue to Discord นะครับ ก็หลังจากที่ join Discord ของเขามานะครับ เราสามารถมา คอมเมนต์นะครับ หรือว่า ส่ง feedback นะครับในเวอร์ชัน testnet ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จริงๆ หลายๆ คนเขาก็ไม่ได้ตั้งใจส่งหรอก อันนี้พูดตรงๆนะครับ คือเขาก็อยากส่งนะครับ ให้มันมีตัวของเขาเรียกว่าไง มันมีตัวของ ให้รู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยเข้ามาอยู่ใน Discord แล้วนะอะไรเงี้ย พิมพ์ตามเขาก็ได้นะครับ Amazing Project อะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็พิมพ์ไป โอเค ก็ในส่วนของตัว Fuel Wallet นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ จริงๆ ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ แต่ว่าที่คลิปยาวเนี่ยอาจจะกินเวลาสัก 10 นาทีกว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็เพิ่งมาดูเนี่ยทำตามได้ด้วยนะครับ ผมก็ลองทำตามกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วกันว่าแก้ปัญหายังไงนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสำหรับคนที่อยากจะเก็งเบื้องต้นเฉยๆ ก็คือว่ามันเป็น quest หลักที่เราควรจะต้องทำนะครับ ก็คือว่าควรต้องทำอ่ะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เยอะไปอีก ถ้าเกิดว่าเขาแจกจริงๆนะครับ ถ้าอยากได้เยอะไปอีกหรือว่า อยากจะได้เยอะกว่าชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP ที่2ที่ผมจะมาสอนทำในส่วนของตัว โปรเจกต์นะครับที่อยู่ใน Ecosystem พวกนี้นะครับก็มีอีกหลายตัวแหละที่น่า สนใจทำเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่สร้างบน Fuel Network นะครับผมแล้วก็หลายๆตัวก็ยังไม่ได้มีโทเค็นของตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทำinteract กับโปรเจกต์เหล่านี้นะครับเราก็มีโอกาสได้รับตัวของ airdrop หรือว่าโทเค็นของเขาด้วยนะครับก็คืออาจจะได้ 2 เด้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำแล้วกันเนาะว่าต้องทำยังไงนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาดูจนจบถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับชอบเนื้อหานะครับฝากกดไลค์กดซับด้วยละกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ